อ่ะ <coughs> ทีนี้เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ใช่ไหมมันกดตรงๆนะ พอแถวนี้มันโล่งแล้วนะ เอาใหม่ ดูให้ดี อันเนี้ยเชิงกราน กระดูกอยู่ตรงนี้ เราเอาขยับมานิดนึง ค่อยๆ กด กด ดูตัวนะ ให้มันล้ำขึ้นมาข้างหน้าอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะแทงลงไปข้างใน ในกระดูก ในโพรงกระดูกนะ กดลงไปให้นิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ๊บ แล้วก็ค่อยๆ แรงมือยังอยู่ที่เดิมนะ ค่อยๆ ขยับตัวมา แล้วมือมันก็จะดัน ดันไอ้ตรงนั้นมาขึ้นเอง ปีกมดลูกหรือมดลูกมันก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติของมัน ถ้าเราไม่อยู่ตรงข้างอะนะ อย่างนี้ก็ใช้ได้ อ่ะ นี่อีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ตึงแล้วแม่ นี่นะ แทงเข้าไปข้างในนะ แทงเข้าไป ปึ๊บ แทงเข้าไปหาอุ้งเชิงกราน กดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ค่อยๆ เห็นไหมขา ขา ค่อยๆ โยกตัวออกมา แล้วเนี่ยมันก็จะงัดขึ้นเอง มือมันก็จะงัดขึ้นโดยอัตโนมัติของมัน ก็ค่อยๆปล่อย เนี่ย อันนี้พอเป็นมดลูก มดลูกมาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ คือการยกมดลูกอะแบบนี้ก็ใช้ได้ มันจะขึ้นของมันเอง ถ้าแถวนี้มันโล่งหมดนะ ถ้ามันไม่โล่ง มันก็ยังไม่ขึ้น อันนี้กระดูกหัวเนา ขยับมานิดนึง ทำมืออย่างเงี้ย เห็นปะ ให้มันแทงลงไปข้างในหัวเนา แทงลงไป วืบ กดลงไป ดูนะ แล้วก็ ค่อยๆ ขยับตัว แล้วมือมันก็ขยื่นเองนะ มือมันก็จะขยื่นเอง มดลูกมันก็จะขึ้นของมันเอง ถ้าขุดเคลียร์แถวนี้ให้ดีให้โล่ง เส้นพวกนี้ให้ดี แล้วมันถึงจะมายกตรงนี้ โอเค อันนี้คิดสั้นๆสั้นๆ แล้วก็ตรงนี้เชิงกราน กระดูกเชิงกรานใช้ตรงนี้ กดเบาๆ กดดูนะไม่ใช่กดแรงนะ กดแล้วก็ยืดออกไป วางกดนิดนึงแล้วก็ยืด อย่าใช้แรงมือนะ ใช้แรงตัวนะ ถึงจะเบาๆ แต่ก็ใช้แรงสะโพก แรงสะโพก เอ่อ ยืดออกไป เขาจะสบาย ตรงกระดูกพอดีนะ ไอ้ที่ตรงเนี้ยมันวางตรงร่องกระดูก เนี่ยกดลง วางลงไป ไม่ต้องกดเยอะ กดแล้วก็ยืด วางนิดนึงแล้วก็ ยืด เห็นไหม ใช้เบี่ยงตัว ไม่ใช่ว่ากดลงตรงๆนะ กดลงแล้วก็ เนี่ย ขยับก้นคุณหน่อยนึง มือคุณก็จะเคลื่อนละ วาง วางแล้วก็ เห็นปะ ขยับก้นหน่อยนึง มือคุณก็จะขยื่นออกไป ให้ใช้แบบนี้ ให้ใช้แบบ body weight อะ ใช้ body คุณให้เป็น แล้วคุณจะไม่เหนื่อย พอถึงตรงนี้ใช่ปะ อย่างนี้ ตั้งเข่าไว้ วาง ของผู้หญิงนะ ของผู้ชาย ของผู้ชายไม่ต้องอย่างนี้ อันนี้นี่ของผู้หญิง ตรงกลีบอะ วาง แล้วก็ เห็นไหม ขยับตูดหน่อยนึง เนี่ย ขยับ วาง แล้วก็ เบี่ยงตัวนิดนึง บางคนที่เขามีอาการเขาจะเจ็บมากนะ ไม่ต้องแรง แถวเนี่ย ถ้าใครไม่เคยโดน จะเจ็บมาก ตรงเนี้ย ปลายคริสตัลลิสเนี่ย คนที่เขาไม่เคยที่มันมีอาการอ่ะ เขาจะเจ็บ ไม่ต้องแรงนะแถวเนี้ย เจนเทิล เบาๆ น้องน้อยๆเนี่ย เจ็บ ถ้าของผู้ชาย อันนี้ของผู้หญิงนะ ถ้าของผู้ชาย ทำข้างนี้ มือแล้วก็อยู่อย่างนี้ จับอย่างนี้แล้วก็ยืดมา ต้องคลุมผ้าให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ย มันจะไม่โดนของเขาเลย มือตั้งๆไว้ แล้วก็มา ข้างนี้ก็เปลี่ยนแบบนี้ ถ้าเป็นของผู้ชายนะ แล้วใช้ตรงเนี้ยคลึงข้างบนตรงโหนกเนี่ย เบาๆนะ เพราะมันเจ็บ คนที่มีอาการแล้วเขาจะเจ็บมาก โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ไปฝึกกันดู ใช้บอดี้เวทให้เป็น บายบาย